มันมีความเสี่ยงมากที่เศรษฐกิจโลกจะแย่ อเมริกาก็จะแย่ ดาวโจนส์จะไม่แย่ไปกว่านี้ มันเป็นไปได้ยาก
เรดาริโอแล้วก็นักวิชาการเอ่อ professor ในอเมริกาเตือนดาวโจนส์ว่าอยู่ในความสุ่มเสี่ยงที่ฟองสบู่แตกมาตั้งแต่ หมื่นแปดพัน นะ
ค่ะ
สิบปีเต็มๆเตือนมาตลอดมันก็ไม่เห็นลงจะบอกว่าดาวโจนส์จะไปอีกไกลก็คงลำบากแต่ถามว่าไปใกล้ๆที่เดิมได้ไหม สี่หมื่นห้าพัน อะไรเงี้ยอันนี้ผมว่าเป็นไปได้ตอนที่วอร์เรน
ค่ะ
บัฟเฟตต์ ขาย
ค่ะ
หุ้นลดพอร์ตอย่างมีนัยสำคัญนะทุกคนก็ขายตามแล้วเกิดความกลัวมันก็กลับขึ้นเห็นไหมแต่พอไป สี่หมื่นห้าพัน ตอนที่ทรัมป์มาทุกคนก็เริ่มตื่นเต้นกันว่าจะไปต่อแล้วก็คนเริ่มออกมาตอนนั้นเชื่อวอร์เรน บัฟเฟตต์นะแต่ตอนหลังเริ่มรับว่าเย้ยวอร์เรน บัฟเฟตต์ขายหมูมันก็เริ่มลงเลยเห็นไหมมันเป็นไปตามจังหวะของคนส่วนใหญ่คนส่วนน้อยตลอดนั่นแหละ
ทีมรัฐบาลสหรัฐ เขาคือคนส่วนน้อยตัวจริง
ใช่ทีมที่อยู่ข้างหลังคุณทรัมป์ก็คงไม่อาจจะไม่รู้หรอกก็คงมีพล็อตที่วางอยู่เอาเป็นว่าเราเรื่องนี้เราลองไปคิดต่อเองนะเราไม่ต้องจำเป็นต้องสรุปก็ได้แต่ผมตั้งคำถามตัวโตๆไว้เราก็ลองไปคิดดูสิ
ค่ะ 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 มุ่งสู่ หนึ่งล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ คุณพิชัยอ่านสถานการณ์ของตลาดหุ้นอเมริกายังไง ทำไมมั่นใจว่าไม่ใช่ฟองสบู่แตกแล้วตลาดจะลงรอบใหญ่ทั้งที่ปัจจัยเนี่ยมันรุนแรงมาก
คือประเด็นมันอยู่ตรงนี้ว่าวันที่ผมอัดคลิปลง วันที่เจ็ด
ค่ะ
วันนั้นเนี่ยตลาดหุ้นดาวโจนส์ลง สองพัน แล้วก็ ด้วยทฤษฎีคนส่วนน้อยเนี่ย มันจะต้องกลับไปมันลงไม่ได้มันต้องกลับไป สี่หมื่น โดยที่วันนั้นน่ะทรัมป์ยังไม่เปลี่ยนใจ
ยังไม่มีการประกาศบอกจะเลื่อนขึ้นภาษี เก้าสิบ วัน มันยังไม่เกิดขึ้น
ใช่
ค่ะ คุณทรัมป์ไปประกาศการ กำลังเนี่ยในช่วงวันที่ใกล้ๆวันที่สิบ ประกาศไปวันที่เก้าครึ่งวันเขามาเปลี่ยนใจ แต่วันนั้นคุณพิชัยพูดวันที่เจ็ด
ใช่ ก็คือหัวใจของเรื่องมันก็อยู่ตรงนี้แหละว่า ในเมื่อผมก็ไม่รู้ว่าทรัมป์จะเปลี่ยนใจ ทำไมเนี่ยเราถึงแน่ใจได้ว่าตลาดหุ้นดาวโจนส์จะไม่ลงหรอก แล้วมันก็จะกลับไป สี่หมื่น แล้วมันก็กลับไปแล้วก็ออกข้างมันก็กลับไปแตะ สี่หมื่น แล้วก็ออกข้างซึ่งภาพนี้ก็จะเป็นภาพอย่างนี้ระยะยาวอยู่ แต่ว่าถ้าเรา คนส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะ เข้าใจว่าการที่ดาวโจนส์กลับไป สามพัน จุดใน สองสาม วันถัดไปเนี่ย
ค่ะ
เป็นเพราะทรัมป์เปลี่ยนใจ ถูกไหมถ้าทรัมป์ไม่เปลี่ยนใจป่านนี้มันก็ลงไปแล้ว
ค่ะ
แต่คำถามของผมคือผมก็ไม่รู้ว่าทรัมป์จะเปลี่ยนใจแต่ทำไมอ่ะผมแน่ใจได้ว่าตลาดหุ้นดาวโจนส์มันไม่ลงหรอก เนี่ย value ของทฤษฎีผลประโยชน์มันอยู่ตรงเนี้ย ก็คือว่ามันมีความตายตัวอยู่ มันเป็นกลไกที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่คำนวณได้เป็นคณิตศาสตร์ที่ว่าเมื่อไหร่ที่คนส่วนใหญ่ขาย ถึงแม้ว่าด้วยเหตุผลจะถูกต้อง ชัดๆขนาดไหนก็ตามว่าอเมริกาแย่แน่พังแน่เนี่ย มันก็จะไม่เป็นไปอย่างนั้น มันก็จะต้องกลับขึ้นมาอยู่ดี ทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือว่า คน สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะต้องมีเหตุผลมาให้คนส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในเมทริกซ์ต่อไป
ค่ะ
งั้นวิธีอธิบายของของผมก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคน สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาก็จะออกมา action ออกมาพูดออกมากระทำ ในจังหวะเวลา ที่ เขาเห็นว่าราคาเนี่ยมันจะต้องเป็นไปในทิศทางนั้นๆอยู่แล้ว
ค่ะ
เขาก็จะออกมา action ตอนนั้น ไม่ได้เป็นเพราะว่ามันกลับเพราะทำพูด แต่ด้วยกลไกถ้าเกิดว่าวันที่ หุ้นดาวโจนส์ลง สองพัน จุด แล้วคนส่วนใหญ่เข้าไปสวนเข้าไปซื้อนะ ต่อให้ทรัมป์เปลี่ยนใจนะมันก็จะลงต่อ ถ้าอธิบายด้วยทฤษฎีอ่ะ ผมอธิบายแบบนี้
ค่ะ
แต่วันนั้นอ่ะมันต้องกลับอยู่แล้ว และทรัมป์ก็ด้วยทีมอเมริกาเบื้องหลังเนี่ยเขามีทีมที่เป็นคน
อืม ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วเขาก็วางพล็อตให้ทรัมป์เนี่ยออกมาเลื่อน ในจังหวะ นั้นๆทีนี้ ถ้าใครไม่เห็นด้วย ก็ต้องไปคิดดูว่า วันที่ผมอัดคลิปลงที่ ในให้สมาชิกฟังแล้วก็อยู่ใน Facebook เนี่ยวันที่เจ็ดทรัมป์ยังไม่ได้เปลี่ยนใจ
ค่ะ
ถูกไหมถ้าตอบคำถามตรงนี้ได้
อืม
ก็โอเคซึ่งสิ่งนี้มันไม่ได้เกิดครั้งแรกนะ ผมยกตัวอย่างสองครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าไปฟัง วิดีโอพิมพ์พิชัยจวลาเซ็ต สองพัน น้ำมันร้อยเงินบาทสามสิบห้า
ค่ะ
จะมีวิดีโอหนึ่งขึ้นมานะคะตอนนั้นในวิดีโอนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงหลังโควิดที่กลับมาประมาณครึ่งทางอาจจะพันสามพันสี่นะตอนนั้นน่ะน้ำมันดิบอยู่หกสิบเหรียญ
ค่ะ
ผมบอกว่าน้ำมันดิบจะไปถึงร้อยแล้วข้ามร้อยไปเลย โดยที่ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีสงคราม ถูกไหม อยู่ดีๆสงครามก็มาเกิดขึ้น อันนี้หนึ่งแล้วนะ อีกอันนึงในวิดีโอเดียวกันเลยตอนนั้นเงินบาทอยู่สามสิบยังไม่ถึงสามสิบเอ็ดเลยนะ แล้วก็พิธีกรก็เป็นคนเกริ่น กับผมเองว่าผมอะบอกเขาว่าเงินบาทจะไปสี่สิบ สี่สิบด้วยนะไม่ใช่สามสิบห้า
ค่ะ
สามสิบห้าถึงสี่สิบ
ค่ะ
โดยที่ตอนนั้นน่ะก็ยังไม่ FED ยังไม่ได้ส่งสัญญาณว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วแรงยังไม่มีเรื่องเงินเฟ้อเลยนะ ยังไม่มีเลย ถามว่า สามสิบ สามสิบเอ็ดกับสี่สิบมันห่างมากนะสุดท้ายไปถึงสามสิบแปด
อืม
รวมถึงราคาน้ำมันดิบด้วยผมรู้ได้ไง
ค่ะ
เพราะผมไม่รู้ว่าจะมีสงครามแล้วผมก็ไม่รู้ว่า FED จะทำอะไร ถ้าเอามาโยงกับเรื่องทำเนี่ยคำตอบก็คือว่าคน สามเปอร์เซ็นต์ น่ะ เขาจะมีพล็อตของเขาที่เขาจะต้องออกมากระทำสิ่งต่างๆเนี่ย ให้ตรงจังหวะ ทิศทางที่คนส่วนน้อยได้ประโยชน์ เพื่อให้เราอยู่ในเมทริกซ์ต่อไปและเพื่อให้เราเชื่อในเหตุผลว่าอ๋อน้ำมันขึ้นเพราะสงครามไง อ๋อ เอ่อเงินบาทมันอ่อนก็เพราะว่า FED กลัวเงินเฟ้อไงขึ้นดอกเบี้ยไงถูกไหมเราก็จะไม่หาคำตอบไปมากกว่านี้เพราะมันมีเหตุผลรองรับ
ค่ะ
แล้วเราก็จะอยู่ในเมทริกซ์ต่อไป ถ้าใครไม่เชื่อตรงนี้ก็ต้องไปหาคำตอบเอาเอง ผมพูดได้แค่นี้ว่าแล้วแบบนั้นผมรู้ได้ไง ถูกไหมก็เราก็ต้องไปคิดกันต่อแหละ ถูกไหมเพราะว่าหลักคิดใครหลักคิดมัน คือเอาจริงๆอะทฤษฎีนี้อะมันยากมันไม่ได้ง่ายที่จะทำความเข้าใจ มันเป็นเราต้องอยู่นอกกรอบ ของความเป็นจริงของทุกอย่างคือเราต้องเป็นผู้เห็นนะเราไม่สามารถเป็นผู้คิดผู้วิเคราะห์ผู้ประมวลผลแล้วได้คำตอบนี้ได้เลยไม่มีทางเป็นไปได้เลยถ้าคุณคิดวิเคราะห์ประมวลผลตอนเงินบาทอยู่สามสิบมันไม่มีเหตุผลอะไรถูกไหมด้วยความที่มันยากนี่แหละแล้วเราต้อง
ค่ะ
มันฝืนกับความรู้ทั้งชีวิตที่เราเรียนมาเนี่ยเวลาคนสงสัยว่าเอ๊ะ รู้ได้ไงแล้วพอฟังคำอธิบายจากผมเนี่ย มันเลยทำให้รู้สึกเหมือนกับแทนที่จะ มันก็เชื่อยากอยู่ดีเพราะมันต้องทลายกำแพงในใจตัวเองในสมองตัวเองอะเยอะมากเพราะมันค้านกับความรู้ตามตำราค้านกับทุกอย่างที่เราเรียนมาไง นึกออกไหมมันก็เลยทำให้คนก็มามามึงอึ้งแล้วสุดท้ายก็กลายเป็น ไม่เชื่ออยู่ดี
ค่ะ
ผมยังเคยคิดเลยนะถ้าผมไม่อธิบายนะแล้วผมบอกผมเป็นโหรนะเผลอๆคนจะเชื่อมากกว่าอีกเลย เชื่อไหมผมบอกว่าเออมันจะขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วถ้าคนถามว่าเป็นเพราะอะไรผมบอกเป็นเพราะดวงดาวดวงนั้นดวงนี้นะโอ้โหผมว่าคนจะเชื่อเลยนะเพราะคนชอบเชื่ออะไรที่มันง่ายๆไง
ค่ะ คนอาจจะเชื่อ ค่ะ ค่ะ
นึกออกไหมแล้วได้ตังค์ด้วยนะ
เอ่อชอบเชื่ออาจจะเชื่อสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้มากกว่าสิ่งที่พิสูจน์ได้
เออ ถูกความที่มันพิสูจน์ได้แล้วมันยากแล้วมันค้านกับตำราทั้งหมดที่เราเรียนมาทั้งชีวิตอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันเลยทำให้แทนที่จะเชื่อกลายเป็นไม่เชื่อไปเลย
ค่ะ
เสียดายน่าจะเป็นโหรนะได้ตังค์ด้วย
แต่ว่าคุณทรัมป์ทีมรัฐบาลสหรัฐ เขาคือคนส่วนน้อยตัวจริง
ใช่ทีมที่อยู่ข้างหลังคุณทำก็คงไม่อาจจะไม่รู้หรอกก็คงมีพล็อตที่วางอยู่เอาเป็นว่าเราเรื่องนี้เราลองไปคิดต่อเองนะเราไม่ต้องจำเป็นต้องสรุปก็ได้แต่ผมตั้งคำถามตัวโตๆไว้เราก็ลองไปคิดดูสิ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ แต่มันน่าสนใจตรงที่ว่า ถ้ามองตามหลักเหตุผลมองตามข้อมูล อเมริกาตอนนี้มีความเสี่ยงจะถดถอย
อืม
เศรษฐกิจอาจจะอ่อนแอลงหรือไม่ก็ติดลบหรือไม่ก็เงินเฟ้อสูงขึ้นนะคะคือมันมีข่าวลบทางด้านเศรษฐกิจเยอะไปหมดนะคะจะนักเศรษฐศาสตร์จะสถาบันการเงินใน Wall Street กระทั่งองค์กรใหญ่อย่าง World Bank ไอ เอ็ม เอฟ ดับเบิลยู ที โอ ต่างก็บอกว่ามันมีความเสี่ยงมากที่เศรษฐกิจโลกจะแย่อเมริกาก็จะแย่ ดาวโจนส์จะไม่แย่ไปกว่านี้ มันเป็นไปได้ยาก
มันก็พูดอย่างนี้มาเป็นสิบปีแล้วนะเราลืมเองว่าเรเดริโอแล้วก็นักวิชาการเอ่อ professor เลยอเมริกาเตือนดาวโจนส์ว่าอยู่ในความสุ่มเสี่ยงที่ฟองสบู่แตกมาตั้งแต่ หมื่นแปดพัน นะ
ค่ะ
สิบปีเต็มๆเตือนมาตลอดมันก็ไม่เห็นลงเพราะว่าถ้าจำได้ผมก็บอกว่าฟองสบู่จะไม่แตกในเวลาที่ทุกคนเห็นไง มันก็ลงได้ระดับหนึ่งแล้วมันก็กลับขึ้นมันลงได้ระดับหนึ่งแล้วมันก็จะกลับขึ้นตลอดเพราะว่ากลไกคนส่วนน้อยคนส่วนใหญ่มันบังคับอยู่
อืม ค่ะ
แล้วเหตุผลมันมีสองด้านพอฟองสบู่ไม่แตกสักทีราคาขึ้นไปสักทีมันก็อธิบายได้อยู่ดีเพราะมันมีความจริงคู่ขนานที่มันอธิบายได้หมดแหละไม่ว่าราคาจะอยู่ตรงไหนเราอธิบายได้หมดมนุษย์เป็นนักเอาเหตุผลไปใส่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นกลไกเนี่ยเขาไม่ได้แคร์ตรงนี้แล้วมันก็จะทำให้เรางงไปถึงไหนถึงไหนก็ก็ไม่มันก็จะไม่เกิดนะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าลองสังเกตดูดีๆนะว่าตอนที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ ขาย
ค่ะ
หุ้นลดพอร์ตอย่างมีนัยสำคัญนะทุกคนก็ขายตามแล้วเกิดความกลัวมันก็กลับขึ้นเห็นไหม
อืม
ดาวโจนส์ก็กลับขึ้นจาก สามหมื่นหกพัน สามหมื่นแปดพัน ก็กลับขึ้นเฉยเลย
ค่ะ
แต่พอไป สี่หมื่นห้าพัน ตอนที่ทรัมป์มาทุกคนก็เริ่มตื่นเต้นกันว่าจะไปต่อแล้วก็คนเริ่มออกมาตอนนั้นเชื่อวอร์เรน บัฟเฟตต์นะแต่ตอนหลังเริ่มรับว่าเย้ยวอร์เรน บัฟเฟตต์ขายหมูมันก็เริ่มลงเลยเห็นไหมมันเป็นไปตามจังหวะของคนส่วนใหญ่คนส่วนน้อยตลอดนั่นแหละ
อืมคนส่วนใหญ่เชื่ออะไร ลงมือ action ยังไง มันไปทางตรงกันข้าม
ใช่แค่ว่าเราต้อง อ่านให้ออกวิธีอ่านอ่านยังไงที่เราจะเป็นคนส่วนน้อยจริงๆประเด็นมันอยู่แค่นี้เอง แล้วมันมันมันฝืนกับกับความรู้เดิมของเรา
ค่ะดังนั้นคือถ้าด้วยทฤษฎีผลประโยชน์นะคะการมองสิ่งที่เป็น action ของคนส่วนใหญ่คนส่วนน้อยณปัจจุบันเนี่ยอีกครั้งหนึ่งดาวโจนส์เนี่ย ทิศทางมันจะเป็นยังไงคะ
ก็ก็ตามที่บอกนั่นแหละมันก็จะกลับไป สี่หมื่น ได้แล้วก็ออกข้าง
ค่ะ
คือตอนเนี้ยมันเป็นจังหวะที่จะขึ้นมากๆก็ลำบากจะลงมากๆก็ไม่ได้เพราะว่ามันก็มีเป็นความก้ำกึ่งอย่างเงี้ยมานานแล้วนะแล้วก็เป็นตั้งหลายประเทศก็เป็นอย่างนี้แหละจะบอกว่าดาวโจนส์จะไปอีกไกลก็คงลำบากแต่ถามว่าไปใกล้ๆที่เดิมได้ไหม
ค่ะ
สี่หมื่นห้าพัน อะไรเงี้ยอันนี้ผมว่าเป็นไปได้อย่างเงี้ยเป็นไปได้แต่บอกจะไปห้าอะไรก็คงคงไม่ได้ขนาดนั้นอาจจะให้เวลามันสักปีนึง
ค่ะ ค่ะ
คือลงมากๆก็ไม่ได้ขึ้นมากๆก็ไม่ได้มันจะออกข้างกึ่ง sideway up บางจังหวะ sideway down จังหวะจังหวะส่วนมากแล้วมันจะเป็นอย่างนี้หมดใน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 
ค่ะ
ในหุ้นเกือบทุกประเทศที่ผมเห็นนะตอนนี้นะ
ค่ะ
รวมถึงฝั่งเอเชียด้วยส่วนที่เรามาวิเคราะห์กันว่ามาตรการภาษีของทรัมป์จะส่งผลกระทบยังไงเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถวิเคราะห์ตรงไปตรงมาได้ในภาค real sector
ค่ะ
แต่ในภาคตลาดเก็งกำไรมันไม่เคยสะท้อนอะไรตรงๆแบบนั้นอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ถ้ามันสะท้อนตรงๆอย่างนั้นนักธุรกิจก็รวยหมดแล้ว
ค่ะแต่ว่าคือถ้า กลไกของคนส่วนน้อยทำงานนะคะ คือสภาพตลาดณปัจจุบันเนี่ยทุกคนก็มองว่ามันแย่มาก มันวิกฤต มันเป็นเหตุที่รุนแรงที่สุดในรอบร้อยปีภาษีของคุณทรัมป์ คือถ้ามองแย่มากระดับวิกฤตเศรษฐกิจมองกันถึง Great Depression นะคะ ปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ เนี่ยทำไมมันถึงไม่เป็นตรงกันข้ามที่บวกขึ้นไปได้แรงมากๆ
เพราะว่าถ้าบวกขึ้นไปแรงเราก็จะตามอีกทุกครั้งลองสังเกตไหม
อ้าว
ตอนวอร์เรน บัฟเฟตขาย สามหมื่นแปดพัน
ค่ะ
สามหมื่นหกพัน เราขายทิ้งกันอะแค่ สี่หมื่นห้าพัน เราก็พลิกมุมมองหมดละ
ค่ะ ค่ะ
ว่า ออกมาเยาะเย้ยวอร์เรน บัฟเฟตขายหมูกันเต็มเลยแล้วก็ลงเลยหลังจากนั้นก็ลงเลยคือเราพร้อมจะเปลี่ยนใจตลอดเวลาเพราะว่าความที่อเมริกาเป็นประเทศที่แข็งแกร่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีหุ้นชั้นดีอยู่ในนั้นด้วยเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้เราอะอยู่ในจุดที่เมื่อไหร่บวกเราก็พร้อมจะ positive
ค่ะ
แต่ทันทีที่มันพลิกลงเราก็พร้อมจะขายทิ้งเหมือนกันมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละผมก็เลยไม่เชื่อว่ามันเอาเป็นว่าจริงๆอะคำตอบที่ดีที่สุดนะคือผมขอดูไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดูไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยค่อยตอบก็ได้แต่แค่ที่แน่ๆคือมันจะลงมากๆไม่ได้แค่นี้พอ
อืม
มันจะออก sideway ออกข้างหรือเป็น
ค่ะ
sideway up ไปได้แค่ไหนเราก็ค่อยๆดูไปก็ได้แต่แค่ว่าถ้าจะให้เดาๆผมก็คิดว่าถ้าไปใกล้ๆแถวๆที่เดิมเนี่ยก็ถือว่าก็ก็
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเยอะละ
คือมองในระดับที่เดิมเนี่ยตรงประมาณ สี่หมื่นห้าพัน เนี่ยนะคะ คุณพิชัยใช้ทฤษฎีผลประโยชน์ หรือว่าใช้เทคนิค
ใช่ ไม่มีเทคนิคไม่มีใช่ผมอ่านความคิดคนอย่างเดียวผมไม่อ่านกราฟ
ค่ะ
นะครับกราฟมัน
อืม ค่ะ
มันเป็น pattern ที่คืออะไรที่คนส่วนใหญ่ใช้ในการดูผมไม่ดูสักอย่าง
อืม
เอางี้ดีกว่าถ้าดูแล้วเราเป็นคนเราแตกต่างไม่ได้
คือกระทั่งว่าจะใช้กราฟซ้อนกราฟ อย่างที่คุณพิชัยเคยเล่าให้พวกเราฟังก็ตาม
ก็นั่นแหละอันนั้นแหละคือการอ่านความคิดคนถึงบอกว่าเราอ่านกราฟซ้อนกราฟหมายความว่า
อืม ค่ะ
เราดูกราฟเพื่ออ่านความคิดคน
อืม
เราไม่ได้เชื่อกราฟ เราดูว่าคนส่วนใหญ่ประเมินกราฟยังไง
ค่ะ
ประเมินบริบทยังไงแล้วก็ประเมินข่าวประเมินอีเวนท์ทุกอย่างยังไงแล้วสุดท้ายประมวลผลยังไงแล้วตัดสินใจยังไงกราฟเป็นส่วนหนึ่งของความคิดคนที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าเราอยากรู้ความคิดคนในทุกมิติเราต้องรู้
ค่ะ
เพราะคนเขาดูกราฟกันความคิดคนก็อยู่ในนั้นถูกไหม
ค่ะ
เราเราหนีไม่ได้ถ้าเราจะเป็นคนส่วนน้อยเราต้องอ่านความคิดคน ทุกอย่างที่คนคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจับอะไรมาวิเคราะห์อ่ะ เราต้องรู้
ค่ะ
สิ่งเหล่านั้นนะคะเพียงแต่เราไม่ประมวลผลไปตามเขาเราเป็นผู้เห็นเราอยู่นอกเราเราปล่อยให้คนส่วนใหญ่ประมวลผลเสร็จแล้วเราดู bottom line ของการตัดสินใจ ตรงนี้จะทำให้เราแตกต่างได้แต่จะทำให้เราเป็นผู้ผิดผู้ตามตรรกะตามเหตุผลเสมอแหละเหมือนกับว่า จะเอาหลักอะไรมาวางที่บอกว่าดาวโจนส์จะไม่จะไม่พังแล้วจะกลับขึ้นไปสี่หมื่นมันไม่มีหลักตามตำราอยู่แล้วถูกไหมครับ
ค่ะ มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ